อ่ะว่าไงหนูด่าง ไปสวนไหมไปไปไปสวนไป ไปสวนกับพ่อไป ไป ใครไปสวนบ้างมา ไปเข้าสวน ไปทางนี้พ่อเข้าสวนด้านนี้พ่อเข้าหลังสวน ไปไปเข้า ไป
สวนทุกวัน
มา ไม่ต้องไปไล่มันหรอก มากลับบ้านลูกไป พ่อเก็บแตงกวาเสร็จแล้ว